ขอมือหน่อยเร็ว
ตอนนี้เราก็ถึงบ้านโคกมนแล้วนะครับท่านผู้ชม ถ้าใครไม่รู้ว่าจะเดินทางยังไงนะก็พิมพ์ไปเลยนะครับใน Google Map ว่า ไร่ผาหมอกนะครับบ้านโคกมน อำเภอน้ำหนาวนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันขึ้นตำบลอะไร แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมีที่กางเต็นท์เยอะหรือเปล่านะผม คือตอนแรกคือ <laughs> โทรไปหาเขาแล้วคือออกมาแล้วแหละแต่แบบโทรไปหาไม่ได้เช็คไงแบบมาตายเอาดาบหน้าโทรไปเช็คว่าแบบวันนี้เปิดไหมไร่ผาหมอก ก็เลย เขาบอกไม่เปิดว่างั้นนะผมก็เลย เผื่อมันจะมีที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลย มาตายเอาดาบหน้าเลย ตรงเนี้ยท่านผู้ชมผมตามหามานานแล้วแหละผมไปเจอใน TikTok แบบมีคนเอาเป็นช็อตแบบว่ากางเต็นท์แล้วข้างหลังเป็นโอ้โหหน้าผาแล้วมีน้ำตกไหลอ่ะแต่ตอนนี้น้ำมันคงจะไม่มีแล้วแหละเพราะว่ามันใกล้จะมันเข้าหน้าแล้งแล้วแหละ ก็เลยไปเจอรายการ Viewfinder ของคุณภูริอ่ะแบบเขามากางเต็นท์ที่นี่ก็
อีก 200 เมตร เลี้ยวขวา
โอ้โหก็ ก็รีบมาเลยวางแผนมาเลยเขาบอก สิริบอก200 เมตรเลี้ยวขวาว่างั้น ถึงแล้วครับท่านผู้ชมทางเข้าอ้าว ปิดรั้วไว้เลย ผมก็จะ โอ้ทำไงดีวะเนี่ย เอาไงดีวะ เดี๋ยวจะลองโทรหาเขาดีกว่า นะ ดื้อกันแบบ บอกว่าแบบจะขอนอนอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บตังค์นะ search ใน Google Map เลยเอานี่ ไร่ผาหมอกนี่ ถ้า search ใน Google Map นะมันจะขึ้นเบอร์โทรให้ด้วยเมื่อกี้ผมหาแบบเป็นเพจอะไรไม่มีเลยเดี๋ยวโทรไปเลย ติดแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไร่ผาหมอกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมวันนี้เปิดให้บริการไหมครับ
วันนี้ไม่เปิดนะคะพอดี สถานที่ไม่มีคนอยู่ดูแลนะคะพอดีออกมาทำธุระต่างจังหวัดค่ะ
อ๋อพอดีโอ้ผมไม่มีที่ไปเลยครับ <laughs> เออผม ผมแบบมากางเต็นท์นะครับแบบ ผมไม่ได้เปิดห้องอะไรเหรอครับแบบขอเข้าไปกางเต็นท์ได้ไหมครับ
ลูกค้ากี่คนคะ
อ่ะ สองคนครับ
ตอนนี้อยู่ไหนแล้วคะ
พี่ ตอนนี้ผมอยู่หน้าไร่อะครับ
พ่อพี่เขาอยู่หน้าไร่ สองคน
ครับ
พ่อต้องไปเปิดประตูให้สักครู่นะคะ
อ๋อ
ค่ะเดี๋ยวให้แฟนไปดูให้ค่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ
พอดีเด็กแฟนลงไปหานะคะเดี๋ยวเปิดไฟห้องน้ำไว้ให้
อ๋อ ครับ ครับขอบคุณมากครับ เฮ้ยตื้อเท่านั้นนี่ครองโลก <laughs> ได้ไหมท่านผู้ชม อูนี่ก็มึนนะ กุญแจไม่ได้หรอก เอ้าพอดี ผมไม่ได้ทำนะกุญแจมันหลุดเองนะ เอา เฮ้ยมันไหลไปเองนะ มันไหลนี่เห็นไหมฝั่งนี้ก็เปิดเองอ่ะ ผมเปล่านะ ท่านผู้ชมครับไอ พี่เจ้าของไร่เขา ขับรถนำไปแล้ว จริงๆคือ เขาก็อยู่นี่แหละแต่คือเด็กคนที่เขาดูแลไม่อยู่เขาก็เลย มาดูให้นะมาเปิดไฟมาอะไรให้ พอใช้ลูกตื้อไง จริงๆผมอยู่จังหวัดเลยแล้วแบบ มันต้องใช้แบบ <laughs> อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะผมก็แบบหลอกเขาว่าแบบมาจากกาฬสินธุ์อะไรอย่างเงี้ยแบบดูให้มันเหมือนไกลๆไงให้เขาเห็นใจไง โอ้โหกูนี่ก็มารยานะ ถ้าแบบเจ้าของไร่เขามาดูคลิปกูนี่ โดนยำเละเลยนะ นี่เป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมนี่ไง ถึงแล้วครับไร่ผาหมอกนะ ตัวนี้ก็จะเป็นหินเป็นชั้นนะครับเกิดจากการทับถมนะเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวผม search Google แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่าให้ฟังแล้วกัน <laughs> นี่ก็ 4:44 แล้วเดี๋ยวขออนุญาตแบบ ทำอะไรให้เสร็จสรรพก่อนนะเดี๋ยวเตรียมที่นอนกางเต็นท์เตรียมทำกับข้าวก่อนนะครับค่าบริการยังไงครับสำหรับที่นี่
ก็คนละ150 บาทครับ
คนละ150 บาท
ใช่แต่ถ้าเป็นรถ
รถเต็นท์
ปกติถ้าเป็นรถเต็นท์ก็เพิ่มอีก100 เพราะว่าปกติตอนนี้ก็จะเป็นลานจอดรถเหมือนเอ้ยไม่ใช่เป็นลานกางเต็นท์เหมือนกัน
อ๋อ โอเค อ๋อ วันนี้เราก็จะทำเมนู ย่างเนื้อเนาะย่างเนื้อหอมๆอ่ะ เนื้อติดมันอะไรเงี้ยหมูมันแพงเกินนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคนะครับการก่อกองไฟนะมันต้องมีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลมาด้วยอย่างเช่นมันต้องมีสำลีหรือถ้าไม่งั้นคุณก็ เตรียมเชื้อเพลิงไว้เลยนะครับโดยการนี่ใช้สำลีนะ อันนี้คือผมลองทำแล้วแบบ ติดไฟดีมากแล้วก็อยู่ได้นานอ่ะเอาไป ทาวาสลีนมานะครับ เนี่ยมือผมก็จะดำหน่อยอันนี้ก็ ไม่ค่อยได้ใช้แล้วแหละ มือจับถ่านไง จุดไฟใส่แบบ มันแบบอยู่ได้นานอ่ะ โอ้ยไอ้เหี้ย พูดไม่ดีอีกแล้วกู เนี่ยเห็นไหมเป็นเชื้อไฟได้นานมากนะ อย่างเช่นแบบเรา ไปป่าหรือว่าจะพกไปอย่างเงี้ยแล้วก็ทำเป็นก้อนๆแล้วก็ใส่ถุงซีลไว้นะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองพาย มาพอกับบ่าวหืนเฮ้ยไม่ใช่บ่าวหืนนั่นเลยครับน้องบ่าวหืน มันนี่ก็ไม่นี่ ย่างเสือร้องไห้นะครับว้าว เนื้อนะ เจ้าเพียพี่น้องบุ้ยขมๆนี่นี่หอดตอนมันนี่ นี่โอ้ย แกะข้าวกัน อันนี้โมเมนแบนนะครับนี่ ปุ้ย เบิ่งโลโก้เบิ่งโลโก้ นี่ไปหาตัวน้ำเค้กห้วยซื่อๆนี่ จวด อ๋อ แสบยันลำไส้ ตอนเดี๋ยวมันบ่สะใจพี่น้องอู้นี่ นี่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  เอาเข้ามาไงเลย สำหรับ FC คำนี้เพื่อ FC มันอยากพี่น้อง มันอยาก มันกลืนน้ำลายดังเอือกเลยเมื่อกี้ เอาปะล่ะเจ้าที่แดงครับเจ้าที่แดง เดี๋ยวนี้เนาะไปทำอะไรแกล้งหมาดูน้ำลายมันดิ
มันหิว
โอ้โห เอาลูกชิ้นไปล่อหมา
เออเดี๋ยวให้คนละก้อนเลยสงสารน่ะเออเดี๋ยวให้คนละก้อนเลย
เอาลูกชิ้นไปหลอกหมาเอา
นี่นะ อันเนี้ยคนละก้อนเลย
อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชม ตอนนี้หมอกปกคลุมหมดเลย เพราะเมื่อวานนี้ฝนตก ตลอดเกือบทั้งวันเลย มองไม่เห็นอะไรเลย แต่ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สดชื่นนะครับ โอ้ที่นี่ถือว่า บรรยากาศดีนะครับ แล้วก็จัดสถานที่ได้แบบโอเคมากเลย ห้องน้ำสะดวกมากครับท่านผู้ชม บรรยากาศตอนเช้านะครับท่านผู้ชมก็ ผมมาที่นี่แบบ <laughs> มาเจอฝนอีกแล้วครับ เหมือนกับทริปที่ผ่านมานะ ตอนนี้มันก็หน้าแล้งแล้วแหละ มันจะเข้าหน้าแล้งแล้วแหละ แต่ไม่ควรมีฝนไงผมมาแบบ ฝนตกทั้งวันเลย แต่ตอนเช้าแบบหมอกแบบอย่างหนาเลยแบบตื่นขึ้นมาแบบโอ้โหเต็มเลย แต่ก็ถือว่าสวยนะแบบ ที่นี่นะครับท่านผู้ชมเรียกกันในนามว่าแกรนแคนยอนน้ำหนาวนะ ซึ่งมันเป็นอุทยานธรณีวิทยานะครับ ที่หนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตรงที่มันเห็นเป็นชั้นๆอย่างนี้นะครับ ก็คือการ ชนกันของเปลือกโลกนะครับ อย่างเช่น สมมติว่ามีเปลือกโลกอยู่2แผ่นอย่างเงี้ยมันมาชนกันนะครับ เกิดการกดทับกันนะครับ แผ่นใดแผ่นหนึ่งนะครับ มันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ มันก็จะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อประมาณ200กว่าล้านปีที่แล้วนะครับจริงๆผมไม่ชอบเลยครับท่านผู้ชมชื่อที่บอกว่าแกรนแคนยอนน้ำหนาวนะ ทำไมเราต้องไปบอกว่าเหมือนอย่างนู้นอย่างนี้ไอ้สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราต้องไปชื่อตามเขาอะเมืองไทยก็เมืองไทยดิวะโปรโมทในแบบของเราที่เนี่ยเมืองไทยเป็นแบบเนี้ยผมว่าอย่างเงี้ยน่าจะโอเคกว่านะ โอ้เช้าๆอย่างนี้ขาดไม่ได้นะครับ กาแฟเราก็มา ชงกาแฟแบบ ให้มันกระปี้กระเป๋านะนี่ผมจะชงกาแฟแบบ กาแฟกัญชา ให้ชิมกันนะครับ ท่านผู้ชมวันนี้ก็บรรยากาศฝนตกทั้งวันนะ เหมาะกับการนอนมากเลย นอนนอนแล้วก็ตื่นนอนแล้วตื่นไม่รู้กี่รอบแล้ว ตอนนี้ว่าจะถ่ายรีวิวลำโพงซะหน่อย ไม่มีจังหวะถ่าย ตรงนี้นะครับสามารถเดินลงไปข้างล่างได้นะ เดินลงไปข้างล่างตรงที่มันเป็นเหวอะสามารถเดินลงไปได้แต่ ตอนนี้คือ มันฝนตกนะครับแล้วก็มันลื่นด้วยเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวจะขึ้นมายากนะ บรรยากาศอาหารมื้อเย็นครับท่านผู้ชมมากินข้าวด้วยกันเหรอ นี่กะเพราเนื้อกับหมูนะ รวมๆกันไปเลย นี่ก็จะเป็น ลวกจิ้มนะ เนื้อวัว ไม่ได้เอาตะเกียบมาครับท่านผู้ชม ก็จะใช้ไม้เสียบบาร์บีคิวนะ จิ้มเอา บรรยากาศตอนเย็นก็เย็นๆนะเพราะว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันอะไม่ร้อนเลย ต้องกินแบบนี้ นี่ เบคอนพันเห็ด น้ำจิ้มอร่อย อันนี้เป็นน้ำจิ้มบาร์บีคิว เข้ากันเหรอ
เอา ขอมือ
แหละ โอ้โหเก่งอ่ะ เก่งอ่ะวันนี้เก่งโอ้โห
ขอมือ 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 ขี้เกียจทำแล้วเหรอ เอ้ย
นั่นแหละ
ขอมือหน่อยเร็ว
ดูคนบ้าครับดูคนบ้า
ขอมือหน่อยเร็วขอมือ ให้เขาบ้าง อ๋อไป
ตอนนี้ก็หมดเวลาสนุกแล้วนะท่านผู้ชม ตอนนี้เรากำลังจะเก็บของกลับกันแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นทริป พักผ่อนที่มานอนก็ไม่ค่อยจะได้นอนเท่าไหร่นะ <laughs> เพราะว่าช่วงกลางวันเจ้าของสวนแบบ ตอนนี้กำลังเปิดวิวนะครับเพราะกำลังเตรียมสถานที่ก็เลย มีเสียงตัดต้นไม้จะมีเสียงแทรกสักหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับบรรยากาศดีนะ เพราะว่าแบบ ไม่น่าเบื่อมองไปก็เห็นวิว หน้าผาอะไรเงี้ยเห็นวิวมุมกว้าง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Kaeokla Travel ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยว EP หน้าผมจะรีวิวอะไร หรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนจะเดินป่าที่ไหนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้บ๊ายบาย